ข่าวดีดวงดีค่ะทุกคน มาเช็คดวงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กัน จัดอันดับทั้ง สิบสอง ราศีเลย ดวงใครจะดี ดวงใครจะปังบ้าง มาเช็คกันเลยค่ะ คำทำนายนี้คำเป็นคำทำนายของเพจดูดวงดูใจนะคะ Tarot Reader ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ มา มาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า กันเลย อันดับที่ ห้า ค่ะ ได้แก่ราศีกรกฎค่ะ แล้วก็ราศีเมษ โอเค ช่วงนี้ยิ่งเมายิ่งปัง อ่า ช่วยชีวิตของคุณนะคะ ต้องการการปลดปล่อยใช้ชีวิตค่ะ แล้วก็เพื่อรับพลังงานที่เป็นพลังงานบวกเข้ามานะคะ เรื่องเครียดก็จะน้อยลง ปลดหนี้ปลดสินค่ะ คือเหมือนกับว่ายิ่งเมายิ่งปังในที่นี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า โอเคไปปลดปล่อยบ้าง ไปปล่อยใจจอยๆบ้างหลังจากที่ที่ผ่านมานะคะ ทั้งปีเนี่ยได้ใช้ชีวิตไปเยอะมาก เครียดกับการทำงาน เครียดกับการใช้ชีวิต เครียดกับเรื่องเงินเรื่องทอง หรือเครียดกับเรื่องใดๆก็ตามเนี่ย ไปปลดปล่อยบ้าง ไปปล่อยใจจอยๆ สนุกๆบ้างนะคะ จะดี แล้วก็จะเปลี่ยนดวงให้ อ่า ให้ปลดหนี้ได้ปลดสินได้ แล้วก็ปังกว่าเดิมเลยค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือความไม่มีสติของเราจะนำพาเรื่องเดือดร้อน มายังตัวเราหรือคนใกล้ตัวอ่ะ แต่การไปปลดปล่อยในที่นี้นะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือใดๆก็ตามนะคะ อย่าให้มัน เอ่อ เป็นอุบัติเหตุได้นะคะ ต่อมาอันดับที่สี่ค่ะ ราศีเมถุนและราศีสิงห์ค่ะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณอุปสรรคปัญหาที่เคยมีมาจะสิ้นสุดลงนะคะ อุ๊ย ยินดีด้วยค่ะ ชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ รับทรัพย์รัวๆ เน้นย้ำคำว่ารับทรัพย์รัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ สิ่งสิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือความมั่นใจที่อาจจะมากเกินไปจนทำให้ อ่า หูหนวกตาบอด ไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การฟังและยอมรับคำแนะนำจากคนรอบข้างจะทำให้เติบโตได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ผ่านในช่วงเวลาหลายๆไปได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาลำดับที่สามค่ะ ได้แก่ราศีกันและราศีมีนค่ะ โอเคมา ราศีกันและราศีมีนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์บ่อยครั้งค่ะ ก็คือหัวร้อนง่าย หัวร้อนแบบหัวร้อนเลย หัวร้อนง่ายมาก แต่ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเช่นกันค่ะ ในเรื่องของโชคลาภและก็โอกาสเติบโตในด้านของการงานค่ะ มีสิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือการเสียสละที่มากเกินไปจะทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยล้า แล้วก็ระวังความใจอ่อนที่อาจจะทำให้คุณเสียเปรียบกับคนอื่น เรามาระวังนะคะ สองสิ่งนี้นะ อามาต่อมาที่อันดับที่สอง อ่ะใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว อันดับที่สองค่ะ อันดับที่สอง ราศีมังกร ราศีกุมและราศีตุลค่ะ มาช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาในการสร้างสรรค์ความมั่นคงให้กับชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้รับทรัพย์ในเร็ววัน แล้วก็เป็นเงินก้อนด้วย อ่า สิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือเรื่องของความดื้อรั้นและความเครียดจากการแบกรับภาระที่หนักมากเกินไปค่ะ อย่าลืม จดสมจัดสมดุลให้กับชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเพิกเฉยต่อสุขภาพและร่างกายของตนเอง เพราะไม่อย่างนั้นสุขภาพเสียร่างกายพาไปหาเงินหาทองไม่ได้นะคะ มาอันดับที่หนึ่งเหลือแค่สามราศีเท่านั้นแหละ ได้แก่ราศีพิจิก ราศีธนู และราศีพฤษภค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับราศีที่ติดท็อปที่หนึ่งนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ดวงคุณเนี่ยก็จะมีแต่คนเข้าหาค่ะ ผู้ใหญ่รักเอ็นดูเหมาะกับการลงทุนทำธุรกิจมากเลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ จะได้กำไรนะคะ เป็นกอบเป็นกำแตะหลักล้านเลยทีเดียวทำอะไรในช่วงนี้ก็ชีวิตพุ่งรุ่งอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังค่ะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือการตัดสินใจที่ไม่ได้ผ่านการพิจารณานะคะ ให้ถี่ถ้วน อย่าลืมใส่ใจในรายละเอียดในการทำอะไรบางอย่างด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ เอาละและนี่ก็เป็นดวงทั้งหมดของ สิบสอง ราศีจัดอันดับเนาะในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมหรือไม่ชอบ ใครที่รู้ตัวนะคะว่าเอ๊ะดวงเรามันไม่ดีหรือเปล่าทำบุญดักไว้เลย จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ส่วนใครที่ดีดวงดีอยู่แล้ว เรามาระวังในเรื่องของความประมาท ความเครียด แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ จะได้เอาเงินไปแบบเอาร่างกายไปหาเงินหาทองเนาะ อ่ะแล้วนี่ก็เป็นข่าวดีดวงดีนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวดีดวงดีแล้วก็ติดตามอยู่นะคะทุกห้าโมงเย็นนะ เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ